แนะนำตัวก่อนนะ เราอะชื่อเอมมี่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับเอมมี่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 สาวไทยในเวียดนามอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศข้างๆอพาร์ตเมนต์ที่เราพักอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์ของเรา
ยังไงอย่าลืมกดติดตามช่องเอมมี่สาวไทยในเวียดนามไว้ด้วยนะคะ ข้างหลังโรงแรมก็คือจะดูแบบน่ากลัวนิดนึงนะ ถ้าเป็นตอนกลางคืนคือมันไม่มีบ้านคนเลย เขาก็คือเอาไว้เหมือนกับแบบ ทำปลูกผักปลูกดอกไม้ทำสวนผักอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ แต่ถ้าไปด้านหน้าน่ะ ไม่เหงาแน่นอน มีทั้งผับ มีทั้งบาร์ เอ้ยไม่ใช่ผับ เพื่อนๆก็จะมีบาร์ แล้วก็จะมี ร้านสะดวกซื้อ มีร้านอาหาร เฮ้ยเนี่ย เราไม่ค่อยได้เดินมาทางนี้เลย เขาปลูกผักอะไรอะ อุ้ยเหมือนมะเขือไหมอะเพื่อนๆ มะเขือเทศปะ อุ้ยใช่ด้วยมะเขือเทศ แถวนี้เขาก็แบบทำเกษตรกันนะ ปลูกผักบุ้ง เนี่ยมีผักบุ้งแบบนี้ด้วย ผัก เอ้ยไม่ใช่ผัก ผักบุ้งเหมือนบ้านเราอะ อันนี้ผักบุ้งจีนเหมือนเขาเพิ่งตัดไปเลย เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะแบบมาขอคุณน้าเขา รีวิวสักนิดนึง อีกซอยหนึ่งก็คือ เป็นโรงแรม เป็นอพาร์ตเมนต์เหมือนกันนะเพื่อนๆ แล้วก็เดินถัดไปก็คือเป็นอันนี้แหละ เป็นทะเลแหละ ใกล้มาก
เพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างคะกับบรรยากาศที่เวียดนามที่เราถ่ายวิดีโอให้ดูตอนนี้
นี่บรรยากาศตอนเช้า
เราคิดว่าบรรยากาศก็เหมือนกับที่ไทยเราเลย
เห็นแล้วหายคิดถึงเมืองไทยไปนิดนึง
คุณน้าเขาก็รดน้ำผักอยู่ อ๋อ เขาปลูกอันนี้ ดอกดาวเรือง อ๋อ ใช่ เขาปลูกดอกดาวเรืองแล้วก็ ปลูกดอกดาวเรือง 2-3 แปลง แต่อีกอันหนึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นผักอะไรเนาะ ซอยที่เราอยู่อ่ะ ถือว่า location ดีเลยนะเพื่อนๆ ข้างหน้าก็เป็นร้านอาหารเกาหลี ข้างๆก็เป็นร้านกาแฟ แล้วร้านกาแฟนะ คนเยอะมากทุกวัน คนเยอะจริงๆ แล้วก็เป็นร้านสะดวกซื้อ คือหาอะไรกินง่ายอะที่เนี่ย ถ้าเบื่อก็ออเดอร์ Grab ไปค่ะ ถ้าเป็นรถยนต์นะคะ เพื่อนๆก็จอดข้างๆโรงแรมแบบเนี้ย นี่ก็เนี่ยร้านกาแฟที่เราบอก เนี่ย เพื่อนๆดูมอไซค์จอดสิ เยอะไหม แล้วคือแบบคนในร้านนี่คือเยอะเยอะมากจริงๆ ขายดีมาก ถ้าเดินไปอีกนิดนึงก็ทะเลแล้วนะเพื่อนๆ2 นาทีถึง ชิลมาก ถ้าเป็นด้านหน้า ด้านนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเกาหลีนะเพื่อนๆ เดินออกมาจากโรงแรมปุ๊บก็นี่เลย ร้านอาหารเกาหลี แล้วก็โรงแรมฝั่งตรงข้ามก็มีร้านกาแฟเหมือนกัน เดินไปอีกนิดนึง เป็นแยก ก็คือเดินตรงไปประมาณ2 นาทีนี่ก็ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตแล้ว แล้วก็ขวามือก็ซูเปอร์มาร์เก็ต ซ้ายมือก็ซูเปอร์มาร์เก็ต เดินไปแถวไหนก็ไม่ไกล 2-3 นาทีก็เจอร้านอาหารแล้วนะเพื่อนๆ คือสะดวก เนี่ยก็คือสี่แยกเนี้ยมีของขายเต็มไปหมด ทั้งซูเปอร์มาร์เก็ตร้านอาหาร ก็คือสะดวกสบาย ถ้าเดินไปฝั่งนี้ก็ร้านกาแฟ แล้วก็เดินไปอีก2 นาที ชายหาดค่ะ ทะเล ใกล้มาก
อพาร์ตเมนต์ที่เราเช่าอยู่นะ ว่าราคาเท่าไหร่ค่ามัดจำเท่าไหร่ แล้วก็มี service อะไรบ้าง ก่อนอื่นก็ขอเปิดตัวด้วยส่วนกลางเลยนะคะเพื่อนๆรายวันแล้วก็รายเดือน มีโต๊ะนั่งเล่นบางคน